เคยเป็นกันไหมครับ เวลาฟังใครเล่าเรื่องอะไรสักอย่าง แล้วในใจมันมีเสียงเล็ก ๆ ตะโกนขึ้นมาว่า โห จริงดิ นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการพูดเกินจริง ที่บอกเลยว่ามันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิด ประโยคคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ร้อนจนตับจะแตก คือเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าตับมันไม่ได้จะระเบิดออกมาจริงๆหรอก แต่พอพูดแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นภาพเลย มันสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำว่าร้อนมากแบบคนละเรื่องเลย เนี่ยแหละครับ พลังของการพูดเกินจริงที่เรากำลังจะคุยกัน ใช่เลยครับ ประโยคทำนองนี้แหละ คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกัน เป็นคำพูดที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆเลย คือบางทีเราก็พูดออกไปโดยไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำไป มันเหมือนเป็นอืมเป็นเหมือนเครื่องปรุงรสในการคุยกันเลยนะครับ ช่วยเพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติ บางทีก็สร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ทำให้บทสนทนามันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วย โอเค พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ กับตัวอย่างที่ยกมา ทีนี้เราลองมาจริงจังกันนิดนึงดีกว่า มาดูกันว่าถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยคำว่าการพูดเกินจริงมันหมายความว่าอะไรกันแน่ ในทางวาทศิลป์เนี่ยเขาเรียกกันว่าอติพจน์ครับ keyword สำคัญของมันเลยนะคือคำว่าโดยเจตนา คือเราตั้งใจพูดให้มันดูเวอร์วังกว่าเรื่องจริงไปหน่อย เพื่ออะไร ก็เพื่อเน้นย้ำหรือเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมอะไรบางอย่างไงครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ คนฟังก็รู้ เราก็รู้ว่ามันไม่ได้หมายความตามนั้นเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เท่ากับการโกหกซะทีเดียว แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราถึงชอบพูดอะไรให้มันดูเว่อร์ๆกันนัก มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นด้านดีๆนี่แหละ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเพิ่มอารมณ์ขันไงครับ แบบ โอ้ย หิวจนจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย เพื่อนได้ยินก็ขำ หรือใช้เพื่อเน้นย้ำความรู้สึก อย่างการบอกว่า คิดถึงแทบขาดใจ โห ฟังแล้วรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ หรือบางทีก็ทำให้เรื่องเล่าของเรามันน่าติดตามมากขึ้นไงครับ แล้วก็มีการใช้เพื่อความสุภาพหรือรักษาน้ำใจด้วยนะ เช่นเวลาไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วบอกว่า นี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือการใช้การพูดเกินจริงในแง่บวกทั้งนั้นเลยครับ แต่ทุกอย่างมันก็มีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ มันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ แล้วคำถามก็คือ เมื่อไหร่กันล่ะ ที่การพูดเกินจริงแบบนี้ มันจะข้ามเส้นไปจนกลายเป็นเรื่องที่ไม่ตลกอีกต่อไป ใช่ครับ เมื่อไหร่ที่มันกลายเป็นปัญหา เรามาดูด้านมืดของมันกันดีกว่าครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ คือเรื่องของเจตนากับผลกระทบ มันอาจจะสวนทางกันได้เลยนะ อย่างเช่น เจตนาเราอาจจะแค่อยากเล่าเรื่องให้มันสนุกขึ้นนิดหน่อย แต่ผลกระทบที่ตามมาคืออะไร คือความน่าเชื่อถือของเราหายไปเลย หรือเราแค่อยากจะเน้นประเด็นให้คนสนใจ แต่ผลกระทบคือ มันกลายเป็นการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆไปซะงั้น หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ เจตนาแค่อยากโน้มน้าวใจ แต่กลายเป็นการบงการชีวิตคนอื่นไปเลย สุดท้ายทั้งหมดนี้มันก็จะไปทำลายความไว้วางใจที่มีต่อกันครับ เห็นไหมครับว่าเส้นแบ่งระหว่างการพูดเกินจริงกับการโกหกเนี่ย มันบางมากๆเลย มันเหมือนเดินอยู่บนเส้นเชือกเส้นเล็ก ๆ เลยครับ ซึ่งตัวที่จะชี้วัดว่าเราจะเอนไปทางไหน ก็คือบริบทที่เราพูด และเจตนาที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นแหละครับ เอาล่ะครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ทีนี้พอเรารู้ทั้งด้านสว่างและด้านมืดของมันแล้วเนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้ยังไงดี เพื่อที่จะรู้เท่าทันมันได้ ลองใช้ สาม ขั้นตอนนี้ดูนะครับ ง่ายๆเลยหนึ่งพิจารณาบริบทก่อนเลยครับว่าบทสนทนานั้นมันเป็นทางการ หรือว่าเป็นแค่การคุยเล่นๆกับเพื่อน สอง. ลองประเมินเจตนาของคนพูดดูสิว่า เอ๊ะ เขาพยายามจะให้เราขำหรือว่าเขาพยายามจะหลอกเรากันแน่ และสุดท้ายข้อ สาม ถ้าไม่แน่ใจจริง ๆ ก็ลองตรวจสอบข้อเท็จจริงดูครับ แค่เช็คข้อมูลนิดหน่อยก็ช่วยได้เยอะแล้ว แค่นี้ก็พอจะช่วยให้เรารู้ทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาหาเราตลอดเวลาเนี่ย เราจะมีวิธีแยกแยะสีสันที่ช่วยเติมแต่งให้เรื่องราวมันน่าสนใจ ออกจากการบิดเบือนที่จ้องจะทำให้เราเข้าใจผิดได้ยังไงกัน เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Addict, I can't break the habit. You know I love it.